Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby เกม LINE Rangers ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็มาอยู่ใน ไอ ดี สอง ครับผม ไอ ดี สอง เติมเดือนละ สามพัน ครับผมอืมจริงๆ สามพัน จริงๆครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะจับเจ้ามูลไล่กาหรือว่าเจ้าหุ่นไล่กานะครับผมเอามาลง พี วี พี กันดูนะครับผมแล้วก็จะพาไปดูเกียร์ที่ใส่แล้วมันปลดศักยภาพได้แบบสุดยอดนะครับผมมันเชื่อมมันเพิ่ม option skill พัดขึ้นมาแบบดีมากๆซึ่งเกียร์ที่ผมใส่เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ที่ได้มาเป็นแปดดาวทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ปลด option skill พัด max หมดทุกอันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรามารีวิวแล้วก็เราเอาไปตีกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเหมือนมันจะมี Ranger ธาตุมืดกลับมานะครับผมแล้วถ้าเกิดเจ้าไล่กามูลไล่กากลับมาเนี่ยยังควรจะเปิดหาอยู่หรือเปล่าก็เอามาดูคลิปนี้ไว้เป็นต้นแบบก็ได้นะครับผมว่าจะเปิดหากันหรือเปล่านะครับถ้าเกิดนะถ้าเกิดมันกลับมาเร็วๆนี้นะครับผมอีก สองสาม วันข้างหน้าเนี่ยนะครับผมโอเคก็มูลไล่กานะครับผมผมขอสรุปสั้นๆ skill ที่โดดเด่นเลยแล้วกันนะครับผม skill ที่โดดเด่นมันอยู่ที่ความสามารถครับผมความสามารถร่างโคลนครับอันนี้คือมีมากับตัวมันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็โคลนนิ่งพรรคพวกนะครับผมโคลนนิ่งพรรคพวกก็คือโคลนนิ่งพันธมิตรครับคือโคลนนิ่งทีมของตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะตั้งอยู่ทีม A หรือทีม B มันก็จะโคลนนิ่งออกมาหมดเลยนะครับผมส่วนอันนี้ถ้าเกิดเป็น skill อย่างอื่นจะดีนะต่อต้านหลงเสน่ห์มันไม่ค่อยได้ติดดีสักเท่าไหร่นะครับมาเกียร์ชิ้นแรกที่ใส่ก็คือบอลชายหาดนะฮะบอลชายหาดนะครับ skill พัดของมันก็คือทำให้ศัตรูในพื้นที่นะครับผมติดผลลัพธ์ลำนำเย้ายวนนะครับผม สามจุดเก้า วินาทีก็คือจะบวกกับ skill พัดอีก สามจุดเก้า วินาทีนั่นเองนะครับก็คือนี่ฮะก็ skill สองนะครับผมมันจะสัมพันธ์กับเกียร์ลูกบอลชายหาดนะฮะก็ สามจุดเก้า วินะครับผมก็จะสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมอ่า สามจุดเก้า วิอันนี้คือทำให้ศัตรูในพื้นที่หนึ่งตัวรับผลนำเย้ายวนสิบวิก็จะบวกไปอีก สามจุดเก้า วิก็จะเป็น สิบสามจุดเก้า วิโอ้โห โคตรเยอะ สิบสามจุดเก้า วิก็ผมก็คือจะแบบก๊อปมาแล้วก็เป็นยืนยืนยืนโง่ๆ สิบสามจุดเก้า วิครับผมเออมา แล้วเกียร์ชิ้นต่อไปที่ผมใส่นะฮะก็คือเป็นเกียร์โล่ประกายรัศมีจันทราซึ่งมาในรอบนี้เลยครับผมเราสามารถเอามาใส่เจ้ามูลไล่กาได้เลยนะครับแต่ใส่ตัวอื่นก็ได้นะถ้าเกิดเป็นสายไหวพริบได้เหมือนกันเลยเพราะว่ามีหลบ skill นะครับออฟสี่จะเลือกเป็นต้านก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ ตัว Ranger ของทุกคนที่ใช้งานกันเลยนะครับ skill พัดของมันก็คือเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ up max ครับผม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ up max ก็จะเป็นเพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับเป็น สี่สิบแปด โอ้โหก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกสิบแปดก็เป็นเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ สี่จุดแปด เท่านั่นเองครับผม สุดยอดกันไปเลยครับเกียร์ชิ้นนี้ใครยังไม่มีก็เปิดหากันได้เลยนะโรประกายจันทารัศมีครับผมเกียร์แปดดาวสุดตึงฮะ ต่อไปครับดอกไม้ประดับโคนี่สาวงามอันนี้คือรอบ ที่มากับ ไกรทองนะครับผมก็ไม่มีมาแล้วครับหรือจะมีมาก็ต้องรอเพิ่มโอกาสสุดพิเศษไม่รู้จะเป็นเดือนไหนนะฮะเกียร์ชิ้นนี้ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ของพลังชีวิตอันนี้คือปลด skill พัดเรียบร้อยบวกไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมก็ปลดเป็น skill พัด อ่า level max เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปดูครับนี่ มันก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่เพิ่มขึ้นมาจาก ห้าสิบเปอร์เป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อหนึ่งวินะครับผมอ้าวเป็นยังไงครับโคตรโหดแต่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 มันจะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะอันนี้คือมันจะปล่อยตัวช้านิดนึงเกียร์สามชุดนี้เกียร์สามเกียร์สามชิ้นนี้นะครับผม สามารถใช้ได้ดีกับ Ranger เก้า ดาว max นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น hyper ก็เล่นได้นะครับผมแต่มันจะปล่อยตัวช้านิดนึงมันจะสมดุลมากๆนะครับผมเกียร์สามชิ้นนี้ถ้าเกิดใส่กับมูลไล่กานะครับโอเคเป็นยังไงถ้าเกิดมันกลับมาทุกคนยังจะเปิดหรือเปล่ายังจะเปิดหาอยู่หรือเปล่าผมว่าควรจะเปิดหาเดี๋ยวเราไปดูความโกงของมันกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะว่ามันก๊อปปี้พรรคพวกแล้วก็ก๊อปปี้ฝั่งตรงข้ามอย่างไรกันบ้างนะท่านผู้ชมไป เดี๋ยวพาไปดูเลยมูนไล่กาตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมผมเคยรีวิวไปรอบแล้วแต่มันไม่สุดไงแต่มันไม่สุดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาเดี๋ยวเปิดมาปุ๊บนี่ก๊อปทันทีครับนี่ก๊อปทันทีครับรอบสองกึ๊บไม่ติดครับรอบสองไม่ติดก๊อปฝั่งพรรคพวกปึ๊บรอบสามไม่ติดก๊อปฝั่งพรรคพวกแต่ว่ามันติด skill ลำนำฝั่งตรงข้ามมาอย่างนานเลยครับปึ๊บนี่รอบสี่ติดมาเรียบร้อยฮะนี่ก๊อปเห็ดมาเรียบร้อยเห็นไหมมันก๊อปเร็วก๊อปนานอยู่นานด้วยเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหแล้วออก skill ด้วยไงคือก๊อปมาแล้วออก skill ด้วยไงแล้วยืนนิ่งไปเห็นไหมนานป่ะนานป่ะดูดิโอ้โห ทุกคนโอ้โห มันยืนนานจัดๆนะครับผมเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมมา ไปเดี๋ยวเรามาดูปล่อยสักห้าตัวมันจะโคลนนิ่งทีมตัวเองกี่ตัวนะครับมา หนึ่งนี่นี่นี่โคลนนิ่งตัวเองมาสองครับผมแต่ยังไม่ได้โคลนนิ่งพันธมิตรนี่โคลนนิ่งตัวเองมาอีกสอง โอ้โหแต่ยังไม่โคลนพันธมิตรครับผมยังไม่โคลนพันธมิตรนะพันธมิตรจะมีสามตัวนี่โอ้โหติดอีกหนึ่งถ้าเกิดใช้พันธมิตรเยอะๆมันก็จะโคลนเยอะนะครับเนี่ยปั๊บอ่าแต่มันมีโคลนนิ่งตัวเองเห็นไหม โอ้โหโคลนนิ่งตัวเองโคลนนิ่งพันธมิตรดูครับโอ้โห อือหือสุดยอด skill โหด skill โหดดูดิเรียบร้อยมีบาวมายากลมาช่วยนะครับ โอ้โหเป็นไงตึงไหมตึงไหมขอบอกมาเดี๋ยวเราไป พี วี พี กันเลยก็แล้วกันนะครับเอาไล่กาลงทีมครับเอาเจ้ามูลหุ่นไล่กาลงทีมดูซิว่ามันจะโหดขนาดไหนครับผมไปกันเลยไปครับผมเฮ้ย ไอ ดี ของผมชื่อ ไอ ดี แอล วาย กำนันตุ๊ดๆนะครับผมเออนี่ เจอคนไทยผมก็ขอรีข้ามมันผมก็จริงๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่คนไทยก็เยอะซะเหลือเกินหลีกเพชรนะครับผมเออมาไปครับเดี๋ยวเอาไล่กาแทนอะไรแทนเจมมืดก็แล้วกันนะครับนี่ไล่กามาแทนเจมมืดไปเลยเออนี่ครับผมเรียบร้อยฮะนี่ทีม ไอ ดี เติมเดือนละ สามพัน มันจะโหดนิดนึงนะเพราะว่าเราเติมทุกเดือนไงเดือนละ สามพัน ครับผมเติมเดือนละ สามพัน เดือนไหนไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บไอ้นี่โคลนนิ่งตัวเองมาแล้วโคลนนิ่งโคลนนิ่งตัวเองนะโหยังไม่โคลนนิ่งพรรคพวกนะครับผมเออเหมือนโคลนนิ่งพรรคพวกจะจะยังไม่ค่อยติดดีสักเท่าไหร่นี่โคลนมาแล้วโคลนมาแล้ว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 ปั๊บปั๊บนี่โคลนมาอีกแล้วโอ้โห ดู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 โคลนโคลนโคลนหรือเปล่าโคลนหรือเปล่าโคลนอีกแล้วโอ้โหโคลนเยอะจัดโคลนเยอะจัดโอ้โหเยอะจัดพี่น้องกดทุกตัวโคลนทุกตัวนี่โคลนอีกแล้วโอ้โห เป็นยังไงนี่ครับผมมันมันมันมาจากเกียร์ลูกบอลชายหาดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจหรือว่าเป็นเกียร์ที่เพิ่มอัตราการใช้ skill นะครับผมเออมา เรียบร้อยหรือเปล่ามาลูกบอลชายหาดคือลำนำครับลำนำเย่าย่วนนะครับผมโคลนหรือเปล่าตอนแช่ไม่ติดโคลนว่ะ มาปึ๊บนี่โคนอีกแล้วโคนอีกแล้วมา โอ้โหฝั่งนู้นตายก่อนครับผมทนความโหดของมูลหุ่นไล่กาไม่ไหวถึงกับตายกันไปเลยทีเดียวครับน้องๆโอ้โห โหดเกินไปไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เจอกับเจ้านี่อย่างนั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้าให้เจ็บปวดรวดร้าวไปเลยมาเดี๋ยวเราจะเน้นปล่อยเจ้ามูลไล่กาเยอะๆนะครับปั๊บโคนทันทีเห็นไหมโคนพันธมิตรทันทีปั๊บไม่ติดรอบนี้รอบนี้ไม่ติดรอบนี้ไม่ติดปึ๊บโคนอีกแล้วโอ้โหโคนโหดเกินสุดยอดไปเลยครับมูลไล่กาตัวนี้ใครมีต้องตามหามาเล่นกันเด้อมาไปกันต่อปั๊บปั๊บปั๊บถ้าเกิดกลับมานะ ควรจะตามหานะตามความคิดของผมที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนนะครับดาวินชงดาวินชีไม่ต้องใช้หรอกเออเราใช้ตัวนี้แทนครับผมเออมาโคนที่โคนที่โคนดิโอ้โหตอนนี้ผม auto แล้วเล่นเล่นเอาชนะก่อนเล่นเอาชนะก่อนเออคือปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนัวเนียนัวเนียไปครับเรียบร้อยเปิดเขาพัดมาครับผมพัดมาผมพัดกลับไปเลยจังหวะนี้พัดกลับไปแล้วโอ้โหตามไปแล้วตามไปแล้วโอ้โหงัดหน้าไปหนึ่งทีงัดหน้าไปหนึ่งดอกเรียบร้อยจบเกม โบ๊ะไม่จบครับโอ้โหเฮ้ยสู้เหมือนกันนะเนี่ยสู้เหมือนกันนะเนี่ยสู้เหมือนกันนะเราเนี่ยเออโอเคไปต่อปึ๊บปั๊บเรียบร้อยครับเป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โหอย่างโหดครับไล่กาก๊อปปี้พันธมิตรก๊อปปี้ฝั่งตรงข้ามครับผมติดลำนำนานๆครับกับเกียร์เซตนี้ครับใส่ขึ้นแล้วโหดผิดหูผิดตาจริงๆนี่ครับแต่ก่อนผมจะตียากมากๆเลยนะครับผมมามาดูกันอีกสักหนึ่งเกมกันแล้วกันนะครับมูลไล่กาจะแผงฤทธิ์ขนาดไหนปึ๊บมานี่ก๊อปมาก่อนเลยหนึ่งดอกเป็นไงเป็นไงอย่างตึงปึ๊บก๊อปอีกแล้วก๊อปอีกแล้วก๊อปฟังตัวเองเออเป็นไงแล้วก็สามารถโคลนนิ่งตัวเองได้ด้วยนะเออเออความสามารถมันโคลนนิ่งตัวเองครับผมแล้วก็ปึ๊บนี่กดอีกออกอีกครับผมกดอีกออกอีกครับผมโคตรตึงทุกคนเออโอ้โหสุดยอดครับผมแต่ตอนนี้ผมโดนหลอยป้อมอยู่ฮะตอนนี้ผมโดนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมป้อมแรงเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยทำไมกดอมตะไปก่อนเลยจังหวะนี้จังหวะนี้กดอมตะไปก่อนเอาเขาแช่มาว่ะผมขอพัดเรือละกันผมขอพัดเรือละกันเพราะมันวิ่งมาแล้วก็กดแช่ไปก่อนเลยอันดับโห เอเลนเขาวิ่งทะลุอมตะมาครับทุกคนเฮ้ยอย่าบอกนะว่าข้าจะแพ้เนี่ยอย่าบอกนะว่าข้าจะแพ้เอาไปครับผมไล่กาช่วยด้วยไล่กาช่วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ไงนี่ไงไม่เอาไม่เอาบินมาไม่เอากันบินมาไม่เอาโอ้โหเรียบร้อย โอเคไม่เป็นไรเราถือว่าเมื่อกี้เราอ่อยให้นะครับอืมผมอ่อยให้อะคำนั้นนอนอืมก็คือผมลืมมาตัวกันบินมาแค่นั้นเองอะครับอืมโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับมูลไล่กานะครับผมหรือว่ามูลไล่กาผู้ปาดเปลืองนะครับถ้าเกิดมันกลับมาทุกคนจะตามหาหรือเปล่าเอ อผมเอามารีวิวให้ดูอีกครั้ง พร้อมกับเกียร์เซ็ตสุดโหดที่ยังหาได้อยู่ในเดือนนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า